คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกับเซียนนอกตะข่ายกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอล พรีเมียร์ลีกนะครับ ระหว่างลิเวอร์พูลครับ อยู่อันดับที่ เจ็ด พบกับสเปอร์นะครับ อยู่อันดับที่ ห้า นะครับ เตะกันในเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ที่สนามลอนดอนสเตเดียมนะครับ อ่า เรามาดูทางเจ้าบ้านกันเลยครับ ลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลครับ บุกชนะเวสต์แฮมบุดวิดครับ สองประตูต่อหนึ่ง และเป็นชัยชนะเกมที่สามติดต่อกันแล้วนะครับ สำหรับความพร้อมของทีมก็ยังเหลือตัวเจ็บหน้าเดิมๆอย่างโรเบโต ฟิมิโน นาบี้เกียต้า แคลวิน แรมเซ กับสเตฟาน บายเซติสนะครับ ส่วนการจัดทัพก็คงยึด line up จากนัดดังกล่าวนะครับ ตัวรุกก็ยังใช้งานโคดี้กักโปที่ลงเล่นทางซ้ายต่อเนื่องครับ แม้หลุยส์ดิอาซฟิตกลับมาแล้ว โดยมีโมฮัมเหม็ดซาร่าและโชต้าประสานงานแนวรุกเช่นเดียวกับโจเอลมาติฟ ยังคงคุมหลังบ้านแทนอิบราฮิมโกนาเต้นะครับ วันนี้ลิเวอร์พูลก็น่าจะลงสนามในระบบ สี่สามสาม นะครับ คาดว่าน่าสนุกแน่นอน ทั้งลิเวอร์พูลก็ต้องกระหายแต้มตรงนี้เดี๋ยวเราไปว่าในทัศนะดีกว่านะ เราไปดูซิสเปอร์กันเลยครับ สเปอร์ครับทีมเยือนครับยังไม่มีแอเมซอนโรยัลโรดิโกเบนซากู และอิฟบิซูมาเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บครับ รวมถึงอูโกโยริส นายทวารมือหนึ่งก็ยังไม่น่าพร้อมเฝ้าเสาครับ จึงต้องใช้บริการเฟเซอร์ ฟอร์ฟอสเดอร์ครับ ลงทำหน้าที่แทนต่อไป เช่นเดียวกับรายอื่นๆครับ จะยึดเซตเดิมครับ จากเกมที่เสมอกับแมนยู สองประตูต่อสอง นะครับ พร้อมกับวางชอนฮวงมิน ริชาริสัน และแฮร์รี่เคนเป็นความหวังในการล่าตาข่ายนะครับ วันนี้สเปอร์น่าจะลงในระบบ สามสี่สองหนึ่ง นะครับ เราไปดูทัศนะและฟันธงกันต่อครับ สเปอร์ครับ อาการไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ครับ ล่าสุดอาจเสมอแมนยูได้ สองประตูต่อสอง แต่ก็เป็นเกมในบ้านครับ แถมรูปเกมก็ยังสเปะสปะครับ เพียงแต่แนวรับ นะครับ ช่วงช่วงเพียงแต่แนวรับปีศาจแดงก็พลาดเองครับ แถมมีโอกาสยิงหลายลูก แต่จบไม่คมครับ ประกอบกับหลังบ้านครับ ตาไก่รั่วเหลือเกินครับ โดยเสียถึง สิบเอ็ด ลูกครับ ตลอด สาม นัดล่าสุด ซ้ำครับ ซ้ำยังสะกดชัยชนะนอกบ้านที่เจอกันติดต่อกันมา เจ็ดทริปและเสียท่า ห้า ส่วนนะครับ ไม่ไม่ยังหาไม่เจอครับ ลิเวอร์พูลครับ ดีวันดีคืนเหมือนกันนะ หลังจากฟาดชัยไป สาม แมตช์ติดครับ กดรวมกัน สิบเอ็ด ตรงและ สิบเอ็ด ประตูเลยนะ รวมถึงเข้าวินในบ้านถึง สี่ จาก ห้า เกมหลังครับ อัดไป สิบสี่ เม็ด นอกจากนั้นครับ สี่ ครั้งหลังนี่ฮะ อาคันตุกะที่มาเยือนครับ ก็แพ้ออกมาถึง สี่ เหมือนกันนะครับ ดังนั้นสภาพรวมวันนี้ครับ การเป็นต่อคือลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลชนะสเปอร์คว้าสามแต้มวันนี้ได้นะครับ วันนี้ครับเซียน น. เกาะตาข่ายออกทีเด็ดไปแล้วรับชมฟุตบอลกันให้สนุกนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้เซียน น. ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ